นะวันเนี้ย
อะไรนะ
ชงเองเลยเหรอ เข้าเองเลยเหรอ ไม่ได้แต่งงานนะคะ
กลัวโดนกลัวโดน
เข้าเองเลยอะงงว่า
เดี๋ยวพี่ร้องเพลงเลยนะงั้นน่ะ
ตอนแรกเขาแค่ตอนแรกตอนแรกเขามีสองแท่นนะแต่ว่าพี่บอกว่าเออแท่น
ยกเค้กมาเลยนะ
เอาแท่นเดียว
เดียวได้
พี่ขอแค่เดียว
เพราะฉันอยากให้เธอสองคนอยู่ใกล้กัน
อยากให้ใกล้ชิดกัน
เอาไปนะทุกคนพร้อมไหม
โอ้คนเยอะมากเลยตกใจเลยอะ
ขอโทษ
ไปนะคะ
เอาเต้เริ่มเลย
ได้ครับได้
ได้เลยครับ
เออ
อ่า
มันเลิศมันเป็นงานทั้งคู่
อ่ะเด็กๆพูดถึง
เอามาไปถึงเลยค่ะลูก
พูดถึงแบรนด์ของ
ธุรกิจของเราเลยค่ะแคร์เมด
แบรนด์ที่ไฮโล เริ่มต้นอะไรยังไงคะ
เธอจะเล่าหรือให้เล่า
อ่า
ให้เล่า
ทำแนวคิดนี้เริ่มจากใครก่อนดีกว่าถึงจะมาทำผลิตภัณฑ์นี้ด้วยกัน
ก็จริงๆมันเริ่มจากอ่าเราเราเหมือนว่าพอเราสนิทกันมาอยู่กันมาพักหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเราโตอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าจริงๆเราโตมาด้วยกันแล้วเราก็เหมือนประสบความสำเร็จร่วมกันในหลายๆด้านอะไรเงี้ยในวันที่จริงๆแล้วผมไม่อยากอยากหาธุรกิจอะไรทำสักอย่างหนึ่งอยากอยากทำกับเขาเพื่อที่ว่าเหมือนกับว่าเราเราอยากจะมีมันมีความสำเร็จในด้านนี้ไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพีพีเขาก็รู้สึกว่าจริงๆผมเป็นคนที่เหมือนมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวปากอะไรเงี้ยจะจะชอบโดนแซวเรื่องแบบปากแตกบ้างปากไม่ดีอันไม่ใช่
ครับ ปากแห้ง อ่าอันนั้นบ่อย
อะไรอย่างนั้นไป <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับอ่าการบำรุงปากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการเหมือนกับว่าเราก็มาคุยกันรวมถึงว่าก็ไปหาชวนพี่ๆคนอื่นๆมาทำอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เหมือน develop concept ทำทำ branding ของของ Caremate ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรที่ออกมาเหมือนให้ให้ผู้บริโภคอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่เหมือนเรานอกจากว่าเราเราไม่ได้แค่ขายของเขาแต่ว่าเราเหมือนกับว่าเราเหมือนเราอยากจะมอบสิ่งเนี้ยมอบสิ่งดีๆให้กับเขาไปด้วยมันเหมือนกับว่าเป็นการเหมือนดูแลกันมากกว่าอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าได้ชอบคำว่า Caremate Caremate ก็คือตรงตัวเลย care ก็คือดูแล mate ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นตัวแทนของความห่วงใยกันดูแลกัน
เมดก็คือเพื่อน
เป็นตัวแทนของเราสองคนว่างั้นเถอะ
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเราดูแลกันตลอดอยู่แล้ว
เอา reference มาจากไหนอะตัวผลิตภัณฑ์นะที่จะออกมาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้
ก็ที่จริงมันอยากอยากทำให้มันดูมีความเป็นมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็เลยเป็น line product ที่เป็นสีพาสเทลเลยมีสีเขียวด้วยสีชมพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ inspire มาจากแบบสีพาสเทลเพราะว่าพี่รู้สึกว่าคือคนที่ใช้อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าอยากให้เขาเขาเลือกผลิตภัณฑ์เราจากให้มันดูน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยออกมาเป็นสีนี้ครับ
ส่วนผสมมันเป็นออร์แกนิกหรืออะไรยังไงสำหรับผลิตภัณฑ์
แล้วอย่างนี้
อะไรนะฮะ
ตัวนี้
ส่วนผสม ingredient ต่างๆเฟ้นหามายังไงมันพิเศษยังไง
ส่วนผสมเป็นออร์แกนิกครับ
ก็
หลักหลักสามอย่างเนาะ
อ่ะ
ครับผมเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก็หลักๆสามอย่างครับก็จะมีเบต้ากลูแคนครับผมแล้วก็มีไฮยาลูรอนแล้วก็อีกตัวนึงตัวสุดท้าย
ได้เลย
วิตามิน อี ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารประกอบหลักในในทุกๆ product ของเราก็จะมีอ่ะ intensive lip mask แล้วก็มีอ่า lip serum
แล้วก็ lip glow
แล้วก็ lip glow สามตัวนี้จะมีสามตัวนี้เป็นเป็นเป็นเหมือน core ingredient อยู่แล้วแต่ว่า อ่าแต่แต่ละแต่ละตัวอื่นๆก็ยังจะมีตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ยอย่างอย่างตัว lip serum เนี่ยจะมีไฮยาลูรอน
คูณสาม
คูณสาม
ก็จะเข้มข้นขึ้น
บวกกับ ใช่บวกกับรากมัลเบอรี่ที่จะช่วยในเรื่องของอ่าความคล้ำของสีผิวปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะดู bright ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็ Intensive Lip Mask เป็นเทคโนโลยีอะไร
ฮะ
อย่าช็อตสิ
Intensive Lip Mask ใช่ไหมครับผมก็ที่จริงมันมันจะช่วยที่คือคนจะติดว่า sleeping mask เนี่ยต้องใช้ตอนกลางคืนแต่ว่าตัวเนี้ยเราพยายามปรับมาให้ใช้ตอนกลางวันได้ด้วยสำหรับคนที่ปากแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือความพิเศษของมันครับ
อืม
ครับ
กว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละตัวใช้เวลาศึกษานานขนาดไหน
นานครับจริงๆจริงๆโปรเจกต์เนี้ยต้องบอกว่าเราเราเริ่มคุยกันมา
เริ่มก่อนที่จะมี Product เป็นของตัวเองแยกด้วยครับ
คือ คืออันเนี้ยคืออันแรกเลยครับจริงๆก่อนที่พีพีจะทำ Color Culture ก่อนที่ผมจะทำ Vital จริงๆอันเนี้ยคือการคุยกันก่อนเลยแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมี detail ค่อนข้างเยอะด้วยเรื่องของเหมือนกับว่ามีมีพี่ๆคนอื่นด้วยมีมีการมามาทำร่วมกัน
มีทีมอื่นๆด้วย
มีไอเดียแล้วมันก็เหมือนกับว่าใช้เวลาที่นานกว่ารวมถึงสเกลด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำทำมันออกมาให้ให้ดีที่สุดให้มันเรียบร้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่างบก็สูงด้วย
กับการลงทุนรอบนี้อะไรอย่างเงี้ย
สิบล้านบาทนี่คือจริงใช่ไหมคะเนี่ยเออ
ก็ ก็สูงครับคือทำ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 
เออเออ
cosmetic ทำทำสเกลนี้ก็ก็ก็อาจจะสูงกว่าที่ที่เราทำที่ผ่านมาเนาะ
อืม
เราเราอยากทำอะไรเราอยากทำให้ดีที่สุดมากกว่า
ใช่แต่เราก็ตัวเล็กตัวน้อยครับไม่ได้แบบโอ้โหยิ่ง
อืม
เออ
ใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
พอได้ใช้เองลองเองแล้วยังไงฮะแต่ละคนปากหวานใช่ไหมพีพีเขาปากหวานขึ้นไหมคะ
ยังไง
เออ
ปากปากอาจจะนุ่มขึ้นแต่ปากแต่ปากหวานไหม น่าจะปากไม่ดีเหมือนเดิม
อ่า ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับ product ช่วยไม่ได้อันนี้แก้ไม่ได้
แซวแซว
เลิศไหมกลัวไหมเออ
บิวกิ้นเราบิวกิ้นเราพีพีเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ปากดีเหมือนเดิม
ปากดีเหมือนเดิมเออ
เฮ้ยผมไม่ได้พูดนะเขาเขาพูดของเขาเองนะ
กลัวไหมว่าทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดอ่ะ
ก็จริงๆผมว่ามันคือการเหมือนเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันแหละนะคือผมรู้สึกว่าคือในอนาคตเราอาจจะเหมือนมีมีการมีงานแยกย้ายกันไปหลังจากจบแปลรักหรือเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใครจะแบบมีโอกาสได้มาเจอกันหรือเปล่าการเหมือน
อ่า อ่า
ที่เรามาทำธุรกิจร่วมกันลงทุนร่วมกันมันเหมือนกับว่าอย่างน้อยเรามีสิ่งเนี้ยที่ทำให้เราได้มาเจอกันได้อยู่ร่วมกันแล้วก็ได้ได้ได้ทำอะไรสำเร็จไปพร้อมๆกันอย่างหนึ่งอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่า แสดงว่าเรามั่นใจว่าทำแล้วจะไม่ตีกันแน่นอน
เออมันมีเรื่องเยอะ
ถูกไหม
โอ้ยผมผมว่า
นะ
เออ
มันก็มันก็คงมีบ้างแหละแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงเรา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 นอกจากเราเราเป็น
อ่า
partner ทำธุรกิจกันเราเราเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงแล้วเราก็เหมือนกับว่าดูแลกันด้วยผมว่ามันอาจจะทำให้เราจูนกันแล้วก็เหมือนมี vision ที่ตรงกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
แต่ตอนที่เริ่มทำไม่ได้คิดใช่ไหมว่ามันอาจจะมีรุ่นพี่หลายคนที่สนิทกันมากแล้วพอเริ่มทำปุ๊บอาจจะแบบ
ทำธุรกิจด้วยกันเออ
เออมันทะเลาะความคิดความคิดที่มันต่างกันเลย
มีปัญหาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย มีกังวลเรื่องตรงนี้ไหมรู้ตอนที่ที่จะทำกัน
ก็จริงๆจริงๆเท่าที่ทำมาพี่ๆทุกคนก็น่ารักมากแล้วใช่ใช่แล้วก็เหมือนว่าเราเราดูว่าเอ๊ะแต่ละคนแบบ
ที่จริงน่ารักมากๆครับใช่
เขาอยากจะมาทำเขาเขาแบบมีมีเก่งเขาเก่งตรงไหนเขาจะช่วยอะไรกันมันเหมือนเราเราเป็นเป็นทีมเดียวกันมากกว่าแล้วก็เหมือนช่วยกันตัดสินใจช่วยกันคิดช่วยกันแบบเราให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่
เหมือนเราทั้งคู่แบ่งแบ่งกันลงตัวหรือเปล่าว่าใครจะดูแลส่วนไหนอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
เออ
ก็จริงๆมันก็จะมี part ที่เอ่อเราและพี่เหมือนทีมก็จะแบ่งเอ่อ
ที่แบ่งกันอยู่แล้วครับ
role and responsibility กันแต่ว่าหมายถึงจริงๆแล้วผมว่า ในยุคนี้การทำงานมันมันเหมือนเรา มันไม่ได้มีแบบ เอ่อ structure ที่มันเป็น top down แล้วมันเหมือนตอนนี้ทุกคนมันมันมันเป็น horizontal หมดแล้วเรามีอะไรเราคุยกันได้เราแชร์กันได้เราช่วยกันได้ตัวตัวเราเองก็ลงไปช่วยตัดสินใจใน
อืม
detail ที่มันอาจจะแบบ ปลายปลายสุดๆอะไรเงี้ยรวมรวมถึงเราก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนเหมือนกับว่าช่วยกันตัดสินใจในทุกๆเรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องของตลาดนะครับพีพีบิวกินมองเป็นเอาตลาดในไทยก่อนหรือว่ามองแบบไกลต่างประเทศ
เออ
เออไหมอะไร
ด้วย
เพราะแฟนคลับต่างประเทศเราเยอะนะ
อย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆจริงๆก็มีมีมีมองไว้ทั้งทั้งในไทยและต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะจริงๆก็จะมีพี่พี่คนหนึ่งในทีมที่เขาช่วยช่วยดูในเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยจริงๆแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพอพอตอนที่เราทำเราก็รู้สึกว่าเราเราเรามองจากการที่เรา
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย ใช่ครับ
อ่ามองตลาดไทยก่อนแล้วก็เหมือนว่าแต่ว่าอันนี้มันก็เป็น opportunity ที่เหมือนมีพี่ๆเขามาคอยช่วยดูหาโอกาสให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นจุดสตาร์ทของเราเล็กๆแหละครับผมอืม
เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพของเราสองคนเลย
สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพครับเล็กๆครับเอส
ก็ถือเป็นสตาร์ทอัพครับ
เอ็ม อี ครับผม
เออราคาน่ารักไหมคะราคา
ราคาน่ารักครับ
ราคาจับต้องได้
เออ
ราคาน่ารักครับ
ราคาน่ารักครับราคาน่ารัก
เออ
ทุกคนสามารถจับต้องได้ราคานี้
อ่ะ จับต้องได้ครับจับต้องได้ไม่ไม่ได้แบบยิ่งใหญ่เนาะ
ก็อย่างตัว sleeping mask เนี่ยครับก็หกร้อยห้าสิบตัวเซรั่มก็ห้าร้อยห้าสิบตัวที่เป็น
อืม โอ้
lip glow ก็สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โหนี่คืออะไรฮะอ๋อ
โอ้
หมายความว่าคุณ
แล้วก็มีเป็นเซตด้วย
คุณภาพเยอะขนาดนั้นและราคาขนาดนี้
อ๋อ แซวแซว
แต่ว่าคุณภาพดีครับ
อ่าอันนี้หาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงคะเปิดขายยังไงเป็นออนไลน์หรือว่าเป็นยังไง
ก็จริงๆจะเปิดขายวันแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานี้ครับจะเปิดขายทาง Facebook ก่อน
อืม
ครับผมแล้วก็อ่าในในในปีหน้าเนี่ยวันที่ สี่ มกราคมก็จะเริ่มลง e-marketplace ก็จะมี Lazada แล้วก็ที่อื่นๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ติดตามกันได้เนอะ
ใช่ครับ
เตรียมของไว้พร้อมนะเผื่อแบบว่ายอดขายมันทะลุทะลวงอย่างเงี้ย
เออยอดขายเตรียม
ออเดอร์ต้องรัวรัวอย่างงี้ป่ะ
จริงๆก็ไม่รู้เขาหรอกเพราะว่า
ปีใหม่ก็ต้องมีของขวัญปีใหม่ให้คนดู
อ่า
อ่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะล่าสุด
อ่ะ อ่ะพูดถึงเรื่องที่แบบว่าไปออก
ล่าสุด
ไปออก
รายกงรายการ
พีพี
รายการกับ
ไปให้สัมภาษณ์
พีพีออกรายการนะ
ว่าเป็นคนคลั่งรักถึงกับยอมตายได้
เออ
เออคนก็โฟกัสไปว่าคนนั้นใครเอ่ย
พูดเล่น
เออ
ไม่หรอกเวลาข้างรักตายได้ก็คือบอกว่าพูดเล่นเนี่ยก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่จริงอะไรเงี้ยครับผม ก็ถ้ารักใครก็รักครับเออ
เรารักใครอ่ะ
อะไรนะ
เรารักใคร
รักใครก็รักอ่า
คุณพ่อคุณแม่
พูดไม่ได้ เออ
เก่งมาก
ได้อันนี้ได้
ไปได้ไปได้
เออ ให้บิวกิ้นคน
เห็นเห็นกระแสเห็นกระแสแฟนคลับไหมว่าเขาโยง
ให้เออ
เออเขาโยงไป
ว่าเออ
เขาโยงเออโยงโยงไปหาใครเออ
หา ยังไงคะ
ไม่ผมว่า เรารักกันอยู่แล้วอ่าก็ก็ก็จริงๆหมายถึงว่าเราเราอยู่กันมาขนาดนี้เราเราผ่านอะไรกันมาขนาดนี้เราเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมผมก็รักเขาเขาก็รักผมอยู่แล้วแล้ว
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ
เออ
ถ้ารักนี่เดี๋ยวให้ Caremate อ่า
โยนให้แทนเลย
แล้วใครต้องให้ Caremate นะ
เออ
ใครของแล้วว่าโถ
กระเทยเกิดไปไม่ถูก
แต่จริงๆแล้วพีพีเองความรักก็คือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
ความรักของเราก็คือเป็นเรื่องความสำคัญที่สุดเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับพี่รู้สึกว่ามันมันก็ในชีวิตเรามันมันมีหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้านมากความรักก็คือส่วนหนึ่งของพี่เหมือนกันเหมือนมันสอนพี่ด้วยมันทำให้พี่เข้าใจคนมากขึ้นด้วย
เหมือนเหมือนวันนี้ให้สัมภาษณ์แบบพี่แบบว่าเหมือนพี่เป็นคนละเอียดอ่อนกับความรักมาก
ครับ
อะไรเงี้ยเรา sensitive มากเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เป็นคน sensitive ครับอย่างเวลาเหมือนเหมือนความรักเงี้ยมันที่จริงรวมถึงแฟนๆด้วยรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยพี่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าพี่อยากพี่อยากดูแลคนรอบๆตัวพี่ให้เขามีความสุขมากที่สุด ก็เลย sensitive
ถ้าเจอความผิดหวังจะไหวไหมพี่ถ้าเกิดเราเป็นคน sensitive กับความรักขนาดนี้
ก็เจอความผิดหวังจะ sensitive ไหมใช่ไหมครับก็คงอาจจะมี fail บ้างอาจจะมีเศร้าบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนชีวิตอะเนาะมันมันหลาย ๆ เรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะครับเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดและก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งมากกว่า
ที่เราให้สัมภาษณ์กับพี่วูดดี้ไปอันนั้นมันเป็นมุมมองความรักของเราตอนที่สมัยแบบ
สิบเจ็ด
เออสิบเจ็ดสิบแปดอย่างตอนนี้เองมุมมองความรักของเรามันเปลี่ยนไปไหมพีพี
ก็ยังข้างรักเหมือนเดิม
ให้บิวกิ้น confirm
เปลี่ยนไหมดูแล้วเหรอ
อะไรนะ
ดูแล้วเหรอ
ดูดูครับดู ดูอยู่แล้วเราก็ต้องติดตามผลงานกันเลยกัน
แล้ว แล้วมุมมองความรักของบิวกิ้น
พี่กินเป็นไงบ้างพี่กิน
หนูทุ่มเทไหมหนูทุ่มเทไหมหรือ
ความรักเหรอผมว่าผมว่าสำหรับผมนะผมแทนค่ามันเป็นความสุขมากกว่าเราเรามีความสุขที่เราจะได้มีความรักแบบไหนทำอะไรกับความรักหรืออะไรยังไงผมว่าทุกอย่างคือขอแค่เราทำแล้วเรามีความสุขแค่นี้ก็พอเราจะรักอะไรก็ได้แบบไหน
แต่เมื่อกี้เราแอบสะดุ้งนะที่พีพีบอกว่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม
ไม่เหรอครับไม่เหรอ
แต่พี่กินจะเป็นสายยอม
อะไรนะ
จะเป็นสายยอมใช่ไหม
นี่พี่เป็นคนมองขาดนะเนี่ย
ข้างหน้าไงข้างหน้ายอม
ข้างหลัง
มีคน
ข้างหลังไม่ยอมเหรอ
ฮะ
ข้างหลังไม่ยอมเหรอ
ไม่เคย
เออไม่เคย
อย่างนี้พีพีเป็นข้างรักแล้วบิวกิ้นเป็นคนข้างรักด้วย
อะไรนะฮะเอ่อผมเป็นคนคลั่งการทำงานแล้วกัน
ทำไมอ่ะมันก็ไม่ balance
เป็นคนรักการทำงาน
อ๋อเขาไปกันได้เนาะ
เรามีความสุขที่เราได้ทำงานไงอ่าได้มาเจอพี่ๆใช่ไหมฮะ
อย่างพีพีคะนิดนึงค่ะราชินีภูเก็ตเราได้ยินฉายา
ราชินีภูเก็ต
หลายๆคนยกให้
กับทริปล่าสุด
ทริปล่าสุดของเรา
ทริปล่าสุดที่ไปกับพี่เจพี่เหน่ง
ที่เขาไปเป็นคู่กันหมดไง
เพราะเขาไปเป็นคู่ไงเราไปคนเดียวเราก็ต้องโพสสู้ไปเลย
รูปรูปเราออกจากเขาคือแบบว่าปังอยู่นะ
แต่เราก็ใช้เขาถ่ายนะ
แต่เราไม่ตายนะทริปนั้นเราไม่ตายนะ
ไม่ตายไม่ตาย
รู้สึกว่าเราเด่นสุดไหมคะ
ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเด่นสุดหรอกครับแค่รู้สึกว่าพอก็มีมีความสุขมากกว่าที่ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่จริงถ้าไม่ไปภูเก็ตกันเราก็นัดเจอกันที่นี่อยู่แล้วกรุงเทพอะไรเงี้ยครับผมก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ
ทำตัวให้สมเป็นเป็นซีนแบบราชินีภูเก็ตอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ย
อยู่ center
เออ center ไปเลย
เราบิวกิ้นเห็นภาพแล้วเป็นไง
อะไรฮะ
เห็นภาพแล้วเป็นไง
ดีครับดีครับ
ไม่เรียวไม่เรียวในมือสั่นบ้างไหม
อะไรนะฮะ
ไม่เรียวในมือ
ไม่ไม่ครับเขามีความสุขแบบไหนก็ให้เขาทำไป คนเราคนเรามีความสุขไม่เหมือนกันนะ
ไม่แซวเหรออย่าถอดบ่อยอะไร
เฮ้ยไม่ไม่มันสิทธิ์ของเขา
เดี๋ยวเราถอดบ้าง
ฮะ
เดี๋ยวเราถอดบ้าง
ไม่ผมไม่ค่อยไม่ให้ฟังนะ
แล้วเราไม่ไปกับเขาหรอทริปนั้นอ่ะ
ผมผมติดสอบผมติดสอบแต่ว่าผมผมก็ไปทีหลังไง
อ่าไปทริปหนึ่งอ่ะบิวกิ้นที่ไปที่พังงา
ใช่ ใช่ไปพังงาแล้วก็ไปภูเก็ตด้วยครับใช่
อ่ะพี่ขออนุญาตถามเรื่องเรียนนิดนึงเหมือนก่อนหน้านั้นมันเคยมี plan จะแบบว่าไปเรียนต่อหรืออะไรยังไง
ครับ
ยังยังพับโปรเจกต์ไหมหรือจะไปต่อหรือยังไงลูก
ก็ที่จริงพี่กำลังกำลังคิดคิดอยู่เหมือนกันครับว่าว่าว่า plan ในอนาคตจะเป็นยังไงครับผมก็ต้องรอดูโปรเจกต์นี้ด้วยที่ที่พอตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม set up อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันด้วย แล้วก็เรื่องงานด้วยครับ
เออจริงๆเอางานเป็นหลักเอางานที่นี่เป็นหลักก่อนใช่ไหมลูกตอนนี้
ครับผม
เออจริงๆยังมีความแบบอยากจะไป go ไปเรียนไปอะไรอย่างนี้อยู่
อยากไปนะอยากไปครับ
จะไปด้วยกันหรือว่า
ก็จริงๆยังต้องต้องดูก่อนว่าหมายถึงอ่าจริงๆอย่างอย่างอย่างตัวผมเองผมก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเรื่องเรื่องความสนใจในการเรียนเลยจริงๆก็ยังมีเปลี่ยนบ้างหมายถึงว่าเราเราสนใจจริง ๆ เราคิดว่าเราอยากไปเรียนแหละแต่ว่าตอนแรกเราอาจจะอยากไปเรียน finance หรือว่าสักพักหนึ่งเฮ้ยเราเราอยากจะไปต่อ
ครับ
marketing เหมือนเดิมเฮ้ยตอนนี้แบบเริ่มไปทำ management อะไรเงี้ยพอพอพอเหมือนเรายังไม่นิ่งเรื่องเรื่องเรื่องคอร์สที่เราจะไปอะไรเงี้ยเราก็ยังเหมือนกับว่าไม่นิ่งเรื่องที่ที่เราจะไปด้วยอะไรเงี้ยว่าที่ไหนมันเด่นยังไงอะไรยังไงเทอมมันเปิดยังไงอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวรออัพรอ
เป็น plan ในอนาคตไปก่อนเนาะ
ใช่
แฟนคลับสบายใจได้อยู่ไทยอีกหลายปี
น่าจะอีก
สักพักครับ
ครับครับ
ก็รอให้
จริงๆถ้าจะไปเรียนไปเรียนพร้อมกันเลยไหม
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ตั้งใจก็อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือผมว่าผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครแบบอยากเรียนอ่าวิชาไหนศาสตร์ไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมือนว่าบางบางยูมันจะแบบเด่นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เราก็รู้สึกว่าไปทั้งทีก็อยากจะไปเรียนเหมือนที่ที่แบบเราอยากไปจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตย้อนไปเรื่องทริปเมื่อกี้
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นแป๊บนึง
ยูเทิร์นกลับมา
กลับนิดนึงเพราะว่าทริปนั้นเป็นทริปกระชับรักของเจเจ
เจต้าเหนิงพี่ที่เรารัก
เอ้าเขาก็ชับรักกันเหรอเขา
เขามีข่าวทะเลาะกันไงเหมือน
เอ้าเหรอ
เรารู้เรื่องไหมเรา
พูดตายแล้ว
เจเจกับต้าเหนิง
ทะเลาะกัน
เออเขาบอกเป็นเป็น
เห็นข่าวไหมเห็นข่าวไหม
เหมือนเราเป็นตัวกลางเหมือนเราเป็นตัวกลาง
ไม่นะหนูก็เห็นเขาก็รักกันตลอดนะ
เออ
เขาไปก็จับมือกันตลอด
confirm แล้ว
ก็ยังหวานเขายังหวานอยู่ปกติ
น่ารักเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
จริงๆเรามีแซวเขาบ้างไหมครับคู่นี้กับข่าวคราวที่เกิด
อาจจะมีรำคาญบ้างนิดหน่อย
อืม
เพราะเราไปคนเดียว
อันนี้ฝากบอก
เออเราบอกพูดให้ใครได้ยินนะพี่พี
เลยอะไรนะ
เพลงหา
อ๋อ ก็ ก็ดีจริงๆอ่ะอ่าผมวันนั้นเหมือนวันนั้นผมผมทำงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนว่าอ่าพี่พี่เมษาผู้จัดการผมเขาก็บอกว่าเออเหมือนว่าพี่พี่ตู่เหมือนชวนชวนไปทำ cover ด้วยอะไรเงี้ย ก็เหมือนจริงๆเราดีใจมากนะเพราะว่าเราอะไรนะฮะ
ขึ้นเทรนด์ทวิต
ใช่ผมดีใจมากเพราะว่าเหมือนพี่พี่ตู่อะเหมือนเราฟังเพลงเขามาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเราก็ชอบชอบสไตล์การทำเพลงเขาความเป็น soul หรือว่าวิธีการร้องของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเรา มีโอกาสได้ไปร้องเพลงเขาแล้วโหเราดีใจมากจนไปถึงวันที่อัดอะไรเงี้ยพี่ตู่ก็คือช่วยผมเยอะมากแบบเหมือนกับว่าเขาให้เกียรติเรามากๆอะไรเงี้ยเขาให้อิสระเรามากแล้วเขาก็เหมือนกับว่าช่วย support สอนอะไรเราเยอะมากรวมถึงวันที่แบบไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยพี่ตู่น่ารักมาก
พี่ตู่ก็ชมเราว่าเราร่วมงานด้วยแล้วน่ารักมากๆเราเป็นเด็กที่น่ารักมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตู่ครับ
เออ
อะไรครับ
ลูกพี่ตู่เขาเขินเราด้วย
เออลูก
ลูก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 
น้องน้องลิสา
อ๋อ
เรา
วันวันวัน
พี่พี่อธิบายเรื่องสกิดหน่อยเร็ว
วันนั้นผมผมผมเจอน้องน้องเขาแบบเขินมากเขาแบบเขาแบบไม่ไม่กล้ามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยใช่แต่น้องน่ารักมากครับ
อ่าโอเคสุดท้ายสวัสดีปีใหม่ Happy New Year หน่อย
ฝากฝากผลิตภัณฑ์ Caremate อีกทีหนึ่งลูก
ครับผมก็ยังไงพวกเราสองคนนะครับฝาก Caremate ด้วยนะครับผมจะวางขายวันแรกนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับที่ Facebook ของทาง Caremate Official นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของทาง Caremate Official ได้เลยครับ
ครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเหมือนคุยกับพี่ๆกับทุกๆคนอีกก่อนก่อนที่จะข้ามปีนี้ไปหรือเปล่าก็ขออนุญาตอวยพรปีใหม่พี่ๆทุกๆคนแล้วก็
ครับผม
ทุกๆคนที่ดูอยู่ขอให้ทุกคนเอ่อมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะครับ
อืมแฟนคลับ
อ่ะพี่บีพี่บีอวยพรหน่อย
กับแฟนคลับนะฮะ
ครับผมก็ Merry Christmas and Happy New Year ทุกๆคนนะครับก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยคิดอะไรก็สมหวังนะครับแล้วก็ ปีหน้าก็ถ้ามีโอกาสเนาะหวังว่าเราจะได้เจอกันถ้าสถานการณ์อะไรดีขึ้นครับผมก็อยากเจอทุกๆคนครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เด็กๆ insert กับ
insert ลูก insert มายืนข้าง